หยุดปัญหาผมร่วง ผมบางและหัวล้าน หมดปัญหาสิ้นเยื่อขาดใยกันสักที เพราะพัดสันเฮอร์เบิลแฮร์โทนิกผลิตภัณฑ์บำรุงและปกป้องเส้นผม ของดีพลูตาหลวงที่จะช่วยบำรุงรากผมให้แข็งแรง กระตุ้นการงอกของเส้นผม ลดการหลุดร่วงของเส้นผม ช่วยให้เส้นผมนุ่มขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ พัดสันเฮอร์เบิลแฮร์โทนิกใช้ฉีดพ่นให้ทั่วหนังศีรษะ และทำการนวดเบาๆ โดยไม่ต้องล้างออก เพื่อให้สมุนไพรซึมลงหนังศีรษะ ใช้ต่อเนื่องเช้าเย็น หรือบ่อยครั้งตามที่คุณต้องการ พัดสันเฮอร์เบิลแฮร์โทนิกเป็นสารสกัดจากสมุนไพรร้อยเปอร์เซ็นต์ปราศจากสารเคมีและแอลกอฮอล์ภายใต้ลิขสิทธิ์ผลิตและจัดจำหน่ายโดย ห้างหุ้นส่วนจำกัดนรากรคอสเมติก โทร ศูนย์ สาม แปด เจ็ด สอง สอง สี่ สอง แปด และ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เก้า ห้า หก ห้า เจ็ด เจ็ด หรือตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่าน ผมร่วง ผมบาง และหัวล้าน ใช้พัดสันเฮอร์เบิลแฮร์โทนิก
เจ้าอย่าอะไรพี่ขอลาไกลไปก่อนนะแฟนข้าศึกมาประชิดติดแดนพี่ขอลาแฟนไปชายแดนชั่วคราว ขอลาก่อนนะน้องแก้วชาติเรียกแล้วขอลาเจ้าสมัครไปรบ พบศัตรูรบเพื่อการกอบกู้เอกราชเรา น้องอยู่ทั้งนี้ช่วยดูแล ดูพ่อดูแม่ท่านแก่เฒ่าบ้านเรือนเคหาไรนาวัวควายแม่จงเอาใจใส่พร้อมลูกเต้าพี่เป็นคนไทยขอไปชายแดนเป็นกำลังทดแทนเพื่อนเพื่อนเขา พี่ไปคราวนี้น่าลำบากพี่ไปคราวนี้น่าลำบากแม้จะเหนื่อยจะยากพี่จะทนเอา เจ้าอย่าอะไรพี่ขอลาไกลไปก่อนนะแฟนข้าศึกมาประชิดติดแดนพี่ขอลาแฟนไปชายแดนชั่วคราว ถึงจะลำบากพี่ก็ไม่บ่นบุกน้ำลุยโคล ปีนขึ้นเขาประเทศเป็นบ้านทหารเป็นรั้วจึงยอมเอาตัวของพี่เป็นเป้าดินแดนเมืองนานรบกันเลือดนองไปช่วยพี่น้องป้องกันเขา ด้วยพวกอามิตรคิดมาย่ำยีทำให้แม่ธรณีท่านโศกเศร้า น้ำตาท่านหลังล่วงไหลลิน แมวแดงเวียดมินเหยียบแผ่นดินเรามันมาฆ่าเราเราต้องฆ่ามัน มันมาฆ่าเราเราต้องฆ่ามันเอาชีวิตแลกกันไม่มันก็เรา
D O O N A N G D A N G dot com D O O N A N G D A N G dot com อยากดูหนังดัง อยากดูหนังดี สมัครได้ฟรี ไม่มีวุ่นวาย D O O N A N G D A N G dot com D O O N A N G D A N G dot com จ่ายเพียงครั้งเดียว ที่สุดคุ้มค่า ไม่มีเสียเวลา ดูหนังออนไลน์ อยากดูภาพยนตร์ง่ายๆ เพียงคลิกไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดูหนังดัง ดอทคอม คุณจะได้พบกับภาพยนตร์ที่คอยเสิร์ฟให้คุณถึงบ้านแบบบุฟเฟ่ต์จ่ายครั้งเดียวดูได้ไม่อั้น ผ่านอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เก้า ห้า หก ห้า เจ็ด เจ็ด และ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สอง หนึ่ง สอง สาม สี่